คุณเคยลองหมุนลูกบอลที่ผูกเชือกไหม หรือเคยสังเกตไหมว่ารถยนต์เลี้ยวตอนเข้าโค้งยังไง ถ้าเคย นั่นแหละ คุณกำลังเห็นผลของแรงสู่ศูนย์กลางอยู่
มันคือแรงที่ทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ และป้องกันไม่ให้รถยนต์ไถๆออกนอกเส้นทาง ตอนเข้าโค้ง และทำให้เราสามารถแกว่งถังน้ำโดยที่น้ำไม่หกออกมาได้ ลองนึกภาพว่าคุณมีลูกบอลที่ผูกติดกับเชือกและคุณกำลังถือเชือกเส้นนั้นอยู่ เมื่อคุณแกว่งลูกบอลเป็นวงกลม คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงที่มือของคุณออกไปด้านนอก นั่นแหละ คือแรงสู่ศูนย์กลาง มันคือแรงที่ทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่เป็นวงกลม
ถ้าไม่มีแรงสู่ศูนย์กลาง ลูกบอลจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน
แรงสู่ศูนย์กลางจะมีทิศทางเข้าหาศูนย์กลางของวงกลมเสมอ และตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงนี้อาจจะเกิดจากแรงหลายอย่าง เช่น แรงตึงเชือก แรงโน้มถ่วง หรือแรงเสียดทาน หรือบางครั้งก็เป็นผลรวมของแรงหลายแรง
การเข้าใจแรงศูนย์กลางเป็นสิ่งสำคัญมากในสาขาฟิสิกส์และวิศวกรรมหลายแขนง
ในการทำความเข้าใจธรรมชาติของแรงสู่กลาง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกฎพื้นฐานทางฟิสิกส์เสียก่อน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ความเร็วของวัตถุจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ นั่นหมายถึงว่าความเร็วมีทั้งขนาดและทิศทาง และในการเคลื่อนที่แบบวงกลม ทิศทางของวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น ความเร็วของวัตถุจึงเปลี่ยนแปลงไป ด้วยการเปลี่ยนแปลงของความเร็วนี้ บ่งบอกถึงความเร่งและความเร่งนี้จะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลม เรียกว่าความเร่งสู่ศูนย์กลาง เราสามารถคำนวณหาแรงสู่ศูนย์กลาง เอฟ ซี ได้จากการนำมวลของวัตถุ M คูณกับความเร่งสู่ศูนย์กลาง เอ ซี
แรงสู่ศูนย์กลางไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีในหนังสือเรียนฟิสิกส์ แต่เป็นแรงพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ต่างๆ รอบตัวเรา ลองมาดูตัวอย่างใกล้ตัวที่เราคุ้นเคย เพื่อทำความเข้าใจกันมากขึ้น เมื่อรถเลี้ยว แรงเสียดทานระหว่างยางรถยนต์กับพื้นถนนทำหน้าที่เป็นแรงศูนย์กลางที่ทำให้รถยนต์สามารถเลี้ยวโค้งได้โดยไม่ไถลออกนอกเส้นทาง ยิ่งเลี้ยวโค้งแคบหรือใช้ความเร็วสูงเท่าไหร่เร็วสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องการแรงเสียดทานและแรงสู่ศูนย์กลางมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเล่นลูกข่างโยโย่ แรงดึงของเชือกทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางที่ทำให้โยโย่หมุน การโคจรของดาวเทียมรอบโลก ดาวเทียมถูกดึงดูดอยู่ตลอดเวลาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก แรงโน้มถ่วงนี้ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง ทำให้ดาวเทียมโคจรรอบโลกได้ ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า แรงสู่ศูนย์กลางมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราอย่างไร
สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับแรงสู่ศูนย์กลางคือ ความสัมพันธ์ของแรงนี้กับความเร็วห้ามพอย่างที่เราเห็น แรงสู่ศูนย์กลางเป็นตัวการที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเร็วของวัตถุเปลี่ยนไป High ยิ่งวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมด้วยความเร็วสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องการแรงสู่ศูนย์กลางมากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้วัตถุยังคงเคลื่อนที่เป็นวงกลมต่อไปได้ นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้นความเฉื่อยของวัตถุก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งหมายถึง แนวโน้มที่วัตถุจะรักษาสภาพการเคลื่อนที่ของมัน เพื่อเอาชนะความเฉื่อยที่เพิ่มขึ้นนี้ และรักษาวัตถุจำเป็นต้องมีแรงที่มากกว่าเดิม N ที่ดึงเข้าหาศูนย์กลาง นั่นคือแรงสู่ศูนย์กลางที่มากขึ้น ลองนึกภาพ นักปั่นจักรยานที่กำลังแข่งอยู่ในเวโลโดรม เมื่อนักปั่นจักรยานเพิ่มความเร็ว เขาจะต้องเอียงตัวเข้าโค้งมากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลการเอียงตัวนี้จะเพิ่มแรงที่กระทำต่อนักปั่นจักรยานทำให้เกิดแรงสู่ศูนย์กลางที่จำเป็นต่อการต้านทานความเฉื่อยที่เพิ่มขึ้น และรักษาสมดุลการความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างแรงสู่ศูนย์กลาง และความเร็วเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการออกแบบระบบต่างๆ ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ฉากที่ห้าความตื่นเต้นในสวนสนุก และมาของแรงสู่ศูนย์กลางสวนสนุก เต็มไปด้วยเครื่องเล่นที่น่าตื่นเต้นเบื้องหลังวงวนการหมุน และทางลาดชันที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้ คือแรงสู่ศูนย์กลาง ลองมาดูชิงช้าสวรรค์ที่เป็นที่นิยมกันดีเป็นตัวอย่างผู้โดยสารบนชิงช้าสวรรค์จะสัมผัสได้ถึงแรงศูนย์กลางที่ดึงพวกเขาเข้าหาศูนย์กลาง รถไฟเหาะตีลังกาเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงแรงสู่ศูนย์กลางได้อย่างดี รางของรถไฟเหาะจะดันผู้โดยสารเข้าด้านใน เพื่อให้พวกเขายังคงอยู่บนราง แม้ว่าผู้โดยสารจะรู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดออกไปข้างนอก แต่แรงสู่ศูนย์กลางจะทำหน้าที่ต่อต้านความรู้สึกนั้น และทำให้พวกเขายังคงที่เดิม อันที่คาริพงค้างอยู่ที่เดิม ใต้ชิงช้าสวรรค์ไปจนถึงรถไฟเหาะเหาะตอน ตีลังกาแรงสู่ศูนย์กลางเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประสบการณ์ในสวนสนุกของเรา น่าตื่นเต้น
ฉากที่ หก การคำนวณการเคลื่อนที่แบบวงกลม สูตรที่เข้าใจง่ายสำหรับทุกคน แรงสู่ศูนย์กลางอาจดูเป็นเรื่องซับซ้อน แต่เราสามารถคำนวณได้ง่ายๆ ด้วยสูตรง่ายๆ หนึ่งในสูตรที่ใช้บ่อยที่สุดคือ F C ควร M R V quadrat P R โดย F C คือแรงสู่ศูนย์กลาง M คือมวลของวัตถุ V คือความเร็วของวัตถุ และ R คือรัศมีของวงกลม สูตรนี้แสดงให้เห็นว่า แรงสู่ศูนย์กลางแปรผันตรงกับมวลของวัตถุ และกำลังสองของความเร็วและและแปรผันกับรัศมีของวงกลม อีกสูตรหนึ่งที่เป็นประโยชน์ในการคำนวณแรงสู่ศูนย์กลาง เกี่ยวข้องกับความเร็วเชิงมุม ซึ่งอธิบายว่าวัตถุหมุนเร็วแค่ไหน สูตรนี้คือ F C equal M องกงควาร์เดเราสามารถคำนวณหาแรงศูนย์กลางที่จำเป็นในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ โดยการแทนค่ามวลความเร็วและรัศมี หรือความเร็วเชิงมุมลงในสูตร
ฉากที่ เจ็ด ผลกระทบของมวลวัตถุที่หนักกว่า ต้องการแรงที่มากกว่า เพื่อให้เข้าใจแรงสู่ศูนย์กลางอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราต้องเข้าใจว่ามวลของวัตถุส่งผลต่อแรงที่จำเป็นในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมอย่างไร ความสัมพันธ์นั้นง่ายมาก ยิ่งมวลของวัตถุมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้แรงสู่ศูนย์กลางมากขึ้นเท่านั้น ในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ลองนึกภาพว่าคุณกำลังแกว่งลูกเทนนิส และลูกโบลิ่งบนเชือกเส้นเดียวกัน คุณจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าการแกว่งลูกโบลิ่งนั้นต้องใช้แรงมากกว่านั้น เป็นเพราะว่าลูกโบลิ่งมีมวลมากกว่า ดังนั้นจึงมีความเฉื่อยมากกว่า ซึ่งหมายถึงแนวโน้มตาตาในทางการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่มากกว่า เพื่อเอาชนะความเฉื่อยที่มากขึ้นของลูกโบลิ่ง และทำให้มันเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้จำเป็นต้องใช้แรงสู่ศูนย์กลางที่มากขึ้น สูตรทางคณิตศาสตร์ F C equals one M no V quad R C R แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นี้ได้อย่างชัดเจน การทำความเข้าใจผลกระทบของมวลต่อแรงสู่ศูนย์กลาง เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการออกแบบระบบต่างๆที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ฉากที่ แปด วงกลม เล็กลงเลี้ยวแคบลงรัศมี และแรงสู่ศูนย์กลางรัศมีของวงกลมที่วัตถุเคลื่อนที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดแรงสู่ศูนย์กลางที่จำเป็นในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีและแรงสู่ศูนย์กลาง เป็นสัดส่วนผกผัน ยิ่งรัศมีน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้แรงสู่ศูนย์กลางมากขึ้นเท่านั้น ลองนึกภาพรถยนต์ที่กำลังเลี้ยวโค้งกว้างและโค้งแคบ ในโค้งกว้างรถยนต์สามารถเลี้ยวด้วยความเร็วสูงได้ แต่ในโค้งซีโยกในโค้งแคบรถยนต์จะต้องชะลอความเร็ว และหักเลี้ยวพวงมาลัยมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าโค้งแคบมีรัศมีน้อยกว่า จึงต้องใช้แรงสู่ศูนย์กลางมากกว่า เพื่อให้รถยนต์ยังคงอยู่บนถนน หลักการนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบต่างๆ เช่นสนามแข่งรถ และวงเวียนการความเข้าใจความสัมพันธ์ แบบทแบบผกผันระหว่างสู่ว่าง รัศมี และแรงสู่ศูนย์กลาง เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการออกแบบระบบต่างๆ ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
คุณเคยสังเกตไหมว่า ถนนมักจะเอียงเล็กน้อยเข้าหาศูนย์กลางของโค้ง การเอียงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้ความเร็วสูงบนถนนราบแรงเสียดทานเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอที่จะป้องกันไม่ให้รถยนต์ไถลออกนอกเส้นทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้ความเร็วสูง การเอียงถนนเข้าหาศูนย์กลางของโค้ง จะช่วยสร้างแรงเสริมที่ดึงรถยนต์เข้าหาศูนย์กลางของวงกลมแรงเสริมนี้ จะช่วยให้รถยนต์สามารถเลี้ยวได้อย่างปลอดภัย และด้วยความเร็วที่สูงขึ้น
แรงศูนย์กลางไม่ได้มีอยู่แค่บนโลก แต่เป็นแรงพื้นฐานที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของวัตถุท้องฟ้าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ตั้งแต่ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ไปถึงดวงจันทร์ที่โคจรรอบดาวเคราะห์แรงสู่ศูนย์กลาง มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อนของจักรวาล ลองมาดูตัวอย่างการโคจรของโลกดวงอาทิตย์ แรงโน้มถ่วงระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลเป็นแรงสู่ศูนย์กลาง ที่ทำให้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เป็นวงรี แรงโน้มถ่วงอันทรงพลังของดวงอาทิตย์ ดึงโลกเอาไว้ตลอดเวลา ป้องกันไม่ให้โลกหลุดลอยออกไปในอวกาศ ในทำนองเดียวกัน ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางสมดุล อีละเอียดอ่อนระหว่างแรงโน้มถ่วงและความเฉื่อยนี้ทำให้ดวงจันทร์อยู่ในวงโคจร และส่งผลต่อปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง และการหมุนรอบตัวเองของโลก หลักการเดียวกันนี้ใช้กับดาวเทียมที่โคจรรอบโลก การทำความเข้าใจแรงศูนย์กลางเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการสำรวจอวกาศและเทคโนโลยีดาวเทียม
เราได้ร่วมกันสำรวจโลกของแรงสู่ศูนย์กลาง และได้เรียนรู้แนวคิดพื้นฐานบางประการเกี่ยวกับแรงที่ก่อร่างสร้างจักรวาลของเรา ลองมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กัน แรงสู่ศูนย์กลางคือแรงที่ดึงวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมเข้าหาศูนย์กลางของวงกลม ป้องกันไม่ให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แรงสู่ศูนย์กลางจะตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ และมุ่งตรงไปยังศูนย์กลางของวงกลม แรงสู่ศูนย์กลางไม่ใช่แรงชนิดใหม่ แต่เป็นวิธีการที่แรงที่มีมีอยู่ ถูกนำมาใช้ในการสร้างการเคลื่อนที่แบบวงกลม ขนาดของแรงสู่ศูนย์กลางขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุความเร็วของวัตถุ และรัศมีของวงกลมที่วัตถุเคลื่อนที่ แรงสู่ศูนย์กลาง มีบทบาทสำคัญในปรากฏการณ์ต่างๆรอบตัวเรา เช่นการเลี้ยวรถยนต์ การโคจรของดาวเทียม และเครื่องเล่นหมุนต่างๆในสวนสนุก